สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีกันย์ทุกคนทุกท่านนะคะ อยู่กับช่อง หมอหนิงTarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษอ่านดาวอังคารย้าย ดาวพระอังคารจะย้ายวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม ถึงวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ชาวลัคนาราศีกันย์ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึงวันที่ สิบหก ตุลาคมนะคะ ชาวลัคนาราศีกันย์ดาวพระอังคารย้ายในรอบนี้มีผลกระทบมีผลที่จะส่งผลให้คุณทำให้งานเพิ่มขึ้น งานที่มันยุ่งอยู่แล้ว เยอะอยู่แล้วก็จะมากขึ้น เป็นช่วงที่คุณจะทำงานเยอะ แล้วก็เดินทางเยอะขึ้นด้วย มีกิจกรรมเยอะขึ้น เป็นช่วงที่ดาวอังคารนะคะ จะส่งผล มีแรงผลักดัน มีกำลังกาย มีกำลังใจ เป็นช่วงที่คุณจะยุ่งมากๆ ส่งผลในเรื่องของการงานเยอะเนาะ เกี่ยวข้องกับการ เพราะว่าการงานมาอยู่ในภพเรือนนี้ก็คือหมายถึงว่าดาวประจำตัวของ ดาวพระอังคารเนาะมาจากเรือนสาจากกับมรณะมาอยู่ในภพเรือนกัมมะ ก็หมายถึงคุณจะพบปะผู้คนมากขึ้น ดาวอังคารเป็นดาวของความขยัน ความทะเยอทะยาน ความ งานจะเยอะ แต่ว่าก็ดีเพราะว่าเงินเยอะเนาะ ความขยันของคุณก็จะเพิ่มขึ้นด้วย แล้วก็จะมีในเรื่องของแบบ คุณจะต้องแบบพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะคะ เพราะว่าอาจจะมีในเรื่องของการปวดเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวแบบนี้เกิดขึ้นก็ได้ หรือออฟฟิศซินโดรมแบบนี้ก็ได้เนาะ แต่งานก็จะส่งผลดีด้วยนะคะ งานของคุณ ดาวศุกร์การเงินค่ะ ยังโคจรทับด้วย ก็มีเกณฑ์ที่จะได้เงินพิเศษ จ็อบงานพิเศษ แล้วก็เงินที่คาดไม่ถึงเข้ามานะคะ เป็นเงิน เป็นงานเร่งด่วน เป็น เงินที่จะได้แบบเร่งด่วนแบบนี้เกิดขึ้นก็ได้ มีเกณฑ์ที่จะได้ซื้อได้ขาย หรือจะได้ซื้อของมีค่า จะได้ซื้อบ้านซื้อรถ มีเกณฑ์จะสำเร็จนะคะ บางคนท่านจะยื่นกู้อะไรเกี่ยวกับในเรื่องของบ้านรถแบบนี้ก็จะมีเกณฑ์ได้นะคะ จะมีเกณฑ์ที่จะผ่านเนาะอืมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของไพ่กันบ้างนะคะ ว่าไพ่จะบอกอะไรกับคุณชาวลัคนาราศีกันย์ การดูเป็นการดูโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างโปรดเก็บแต่พลังงานดีๆกลับไปนะคะ ขออนุญาตเป็นตัวแทนชาวลัคนาราศีกันย์ในการเลือกไพ่สิบใบนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ ว้าว ความสำเร็จชัยชนะ วิกตอรี่ ความสำเร็จจะเข้ามาหาคุณนะคะ ในเรื่องของงาน การทำงานของคุณ การเอาชนะกับคู่ต่อสู้ หรือเป็นช่วงที่ผลงานของคุณโดดเด่นนะคะ การงานของคุณเป็นที่ประจักษ์ เป็นที่ยอมรับ แล้วก็ เป็น เป็นช่วงที่คนจะมองคุณ คนจะสนใจคุณ งานของคุณจะทำให้คุณโดดเด่น แล้วก็มีชื่อเสียงด้วยนะคะ ในช่วงนี้ โอ้ จัดเมนต์ค่ะ ผลงานถูกโปรโมท ผลงานปังมาก เป็นช่วงที่โดดเด่น เอ่อ เป็นช่วงที่หลุดพ้นจากภาวะบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของงานเนาะ การแก้ไขปัญหา การปิดจ็อบปิดดิวอะไรแบบนี้ก็ได้ เป็นช่วงที่คุณจะโดดเด่นมากๆในเรื่องของสายงาน ของท่านก็ผู้ใหญ่ให้การเอ็นดู หลุดพ้นจากปัญหาในเรื่องของการถูก gossip นินทาหรือ เหมือนก่อนหน้านี้คุณมีโอกาสดีๆให้ทำได้ลองทำผลงาน แต่ว่าผลงานถูกดองเนาะ เป็นช่วงที่คุณแบบว่า รังสรรค์ผลงานได้ดีกว่าเดิมอะงานของคุณดีกว่าเดิม มีคนเห็นในเรื่องของงานของคุณ เป็นช่วงที่คุณโดดเด่น แล้วก็ มีคนที่อิจฉา นินทาลับหลังทำอะไรลับหลังคือทำทุกอย่างเพื่อจะ discredit คุณเนาะอืม ขอดูไพ่ขยายนะคะ สองถ้วย อืม อัศวินถือไม้เท้า สิบถ้วย ความสุขมา ความสำเร็จมานะคะ แล้วก็ หมดกับความผิดหวังแล้วเนาะ ออกมาจากความเศร้าความเสียใจหรือความผิดหวังในเรื่องของคนก็ได้ อืม เหมือนคุณตัดกับคนพวกนี้อยู่ใน บริบทของการอยากจะให้สิ่งใหม่ๆ อยากจะให้ของขวัญของรางวัลกับตัวเอง การที่คุณเป็นคนที่อึดถึกอดทน ดาวพระอังคารก็คือความอดทนความอึดความถึกเนาะ คุณน่าจะผ่านเหตุการณ์เรื่องราวที่มัน toxic ก่อนหน้านี้ เป็นช่วงที่คุณกำลังฮีลใจหรือเป็นช่วงที่คุณอาจจะน้อยอกน้อยใจในเรื่องของการงานก่อนหน้านี้มา คุณเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีอ่ะ คุณแบบว่าไว้ใจคนง่ายเนาะ แต่การไว้ใจคนของคุณก็คือเป็นการเปิดโอกาสให้คนที่คิดไม่ดีมาทำร้ายคุณ หมายถึงว่า ฉวยโอกาสหรือไม่ก็เอารัดเอาเปรียบคุณในหลายๆด้านเนาะ ตอนนี้คุณอยู่ในโหมดของความ ความมี passion เอาชนะกับปัญหาได้ เป็นช่วงที่ผลงานของคุณโดดเด่น มีงานเข้ามาเยอะ แต่ก็เป็นช่วงที่คุณ ได้รายได้ที่มันต่อเนื่อง เป็นช่วงที่คุณได้ ได้รับคู่ค้าคู่ขายดีๆเข้ามา หรือเป็นช่วงที่การเงินของคุณ การงานของคุณมันไหลลื่นมากๆ อืม เหมือนคุณถูกปลุกออกจากความกังวลใจต่างๆนานาก่อนหน้านี้ คุณอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยแบบว่าไม่มั่นใจตัวเอง ทำอะไรก็ ดูติดขัดไปหมดเนาะ มันตอนนี้เหมือนคุณสลัด สลัดคราบพวกนั้นออก คุณดูมีความมุ่งมั่นมั่นใจและทำสิ่งที่หวังมันมันสำเร็จอะค่ะ อาจจะได้การได้รับการ support จากคู่ค้าคู่ขายหรือได้รับการ support จากผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือแบบนี้ก็ได้นะคะ อืม มีเกณฑ์ที่คุณจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ถึง เป็นช่วงที่คุณก็จะต้องระวังในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเนาะ เพราะว่าคุณอาจจะต้องปะทะกับคนที่ มีในเรื่องของ ผลงานเนาะ การงานต้องปะทะกับงาน ปะทะกับคน เอ่อ เป็นช่วงที่คุณ ต้องบุกป่าฝ่าดงอ่ะ มันจะมีเรื่องที่ เครียดเครียดเข้ามา แต่เป็นโอกาสที่คุณจะสร้างตัวตนสร้างผลงานทำให้ผลงานโดดเด่น ผลงานมี ทำให้ผลงานของคุณเป็นที่ประจักษ์ แล้วก็ได้รับการยอมรับเนาะ มันมีความสุขมากขึ้นเรื่อยๆ งานของคุณราบรื่นขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ได้รับการเซ็นสัญญา การต่อเอกสารสัญญาต่างๆ นานาทำให้การงานของคุณมันมันฟื้นตัวจากที่มันแบบว่า เอ่อมีความติดขัดหรือมีปัญหาอะไรต่างๆ นานาที่เข้ามาเนาะอืมเป็นช่วงที่คุณจะได้ดีลงานการติดต่องานการเจรจานอกสถานที่หรือ ต้องเดินทางบ่อยขึ้นนะคะอืมแต่ว่าการทำแบบนี้ของคุณมันทำให้คุณ มี passion นะเพราะว่าคุณไม่ได้อยู่กับที่เนาะการไม่ได้อยู่กับที่ก็ทำให้ผ่อนคลายในเรื่องของความเครียดความวิตกกังวลต่างๆนานาไปได้แล้วก็ไม่ต้องเจอกับคนเจอกับในคนในออฟฟิศหรือความอึดอัดที่มันอยู่ในออฟฟิศก็ได้ เป็นช่วงที่คุณจะมีความสุขมากๆความสุขกับการได้ทำงาน งานที่รักงานที่ มีความมั่นคงมี passion คือมันมีความสุขมากขึ้นจากก่อนหน้านี้ที่มันมีความเครียดความวิตกกังวลต่างๆนานาวิตกกังวลในเรื่องของการเงินที่ไม่พอใช้หรือ ต่างๆนานาที่มันเข้ามาเนาะตอนนี้ดูคุณ สบายใจขึ้น แล้วก็ดูมีความสุขมากขึ้น สีหน้าของคุณดูมันยิ้มแย้มแจ่มใสมากขึ้นเนาะจากก่อนหน้านี้เครียด หัวฟูมาก <laughs> เครียดมาก อืม ดู คุณอาจจะไปมูเตลูก็ได้เนาะเป็นช่วงที่คุณแบบว่า อยากได้รับกำลังใจแล้วก็คุณอาจจะไปมูแล้วรู้สึกดีขึ้นแล้วก็ทำให้คุณสดชื่นชื่นบานทำให้งานออกมาดีแบบนี้ก็ได้อืมหรือว่าอาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ คุณประสบความสำเร็จก็ได้ ก็ขอให้คุณไปแก้บนด้วยนะคะถ้าบางคนท่านไปบนบานศาลกล่าวอะไรไว้อืม คุณอาจจะไปบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บนที่สูงก็ได้เนาะอืมขอให้คุณไปแก้บนสิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณบนไว้มันจะประสบความสำเร็จหรือไม่ก็สิ่งที่คุณตั้งใจทำอะไรไว้เกี่ยวกับหน้าที่การงานมันประสบความสำเร็จนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าไพ่ชุดนี้จะบอกอะไรคุณในช่วงที่ดาวพระอังคารย้าย มีเกณฑ์ที่คุณแบบว่าดีลงานกับต่างชาติก็ปังมากด้วยเหมือนกันนะคะอืม ฉับไว โอ้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นก่อนหน้านี้มันกำลังถูกคลี่คลายแบบปุบปับฉับพลันเลยนะ ความกินดีอยู่ดี การเอาชนะสิ่งต่างๆเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันคุณจะเป็นที่ยอมรับคุณจะโด่งดังแบบปุบปับฉับพลันเกิดขึ้นก็ได้ สิ่งที่คุณหวังไว้ก็คือความสำเร็จการได้กินดีอยู่ดีความอุดมสมบูรณ์จะเข้ามาบางคนบางท่านได้เจอคนเก่าๆ Justice ขึ้นมา ระวังในเรื่องของเอกสารสัญญาที่มันจะผิดพลาดนะคะ เพราะว่า Justice ก็หมายถึงในเรื่องของเอกสารสัญญาด้วย คุณอาจจะทำอะไรผิดพลาดไป รู้สึกกลับมาทบทวนก็ได้ บางคนบางท่านก่อนที่จะเซ็นสัญญาหรือก่อนที่จะทำอะไรต้องถี่ถ้วนในเรื่องของเอกสารสัญญาให้มากๆนะคะ อืม เพราะว่าการคำว่าอะไรอาวรณ์หมายถึงรู้สึก รู้สึกเสียใจ อืม กับสิ่งที่ทำผิดไปอะไรประมาณนี้เกิดขึ้นก็ได้ อืม ต้องทำ เอ่อ ต้องมีความถี่ถ้วนมากๆอะค่ะ อืม แต่ว่าก็จะทำสำเร็จนะ มันก็จะราบรื่นดี แต่ขอให้คุณแค่ระวัง อย่าทำอะไรที่มันรวดเร็วว่องไวเกินไป ก็อาจจะทำให้อะไรมันผิดพลาดได้ด้วยเหมือนกัน การที่คุณ บางคนบางท่านอาจจะ อยากจะริเริ่มทำอะไรใหม่ๆ จบสิ่งเก่าเพื่อเริ่มให้ตัวเองได้ทำอะไรใหม่ๆ ช่วงนี้ก็ดีนะคะ เป็นจังหวะดีค่ะ ทำได้แล้วมันก็จะเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลัน ก็คือมันจะมีงานใหม่ๆ อะไรที่มันเข้ามาแบบปุบปับฉับพลันให้คุณได้ทำ เอ่อ เป็นงานเร่งด่วนที่คุณจะต้องทำให้ทันเวลา มันจะมีแบบนี้เข้ามาด้วย งานของคุณจะเยอะขึ้นมากๆ อืม แต่ว่ามันก็จะทำให้คุณได้รายได้เยอะขึ้นด้วย การกินดีอยู่ดี ความอุดมสมบูรณ์ แบบนี้ก็จะเกิดขึ้น ทำให้คุณอาจจะอ้วนได้ในช่วงนี้ ระวังสุขภาพในเรื่องของความ อ่า กินดีอยู่ดีของคุณด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าไพ่ชุดนี้จะบอกอะไรคุณอีก ชาวลัคนาราศีกันย์ ไพ่ชุดนี้จะบอกอะไรกับคุณอีกคะ ในช่วงที่ดาวพระอังคารย้าย Time หมดเวลาของความทุกข์แล้วนะคะ ความสุขกำลังจะเข้ามาเรื่อยๆ แล้วก็เซอร์ไพรส์คุณจะได้รับสิ่งดีๆกลับเข้ามาจากจักรวาลจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือ จากความสามารถของคุณก็ได้งานของคุณมันเติบโตมากๆเนาะ Success ความสำเร็จเกิดขึ้นแน่นอน Body อย่างที่บอกว่าคุณต้องดูแลสุขภาพร่างกายด้วย เพราะว่างานเข้ามาเยอะ สุขภาพร่างกายก็อาจจะทรุดโทรมหรืออาจจะแบบขาดการดูแล คุณจะต้องดูแลร่างกาย ดูแลจิตใจ ดูแลความรู้สึก คือถ้าคุณอารมณ์ดีอะสิ่งดีๆก็จะเข้ามาหาคุณนะคะ อืม feeling อะค่ะ ต้องรู้สึกดี ต้องอารมณ์ดี มันจะได้ทำอะไรได้ง่ายขึ้น แล้วก็ประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้น การมี passion การมีไฟ มี energy ที่ดีๆ มันก็จะออกมาทำให้การงานมันสามารถที่จะสร้างสรรค์ผลงานออกมาได้ดีอะ หมดเวลาที่คุณจะเครียด หมดเวลาที่คุณจะทุกข์แล้วคุณจะต้อง โฟกัสกับความสำเร็จ อะไรที่มันผิดพลาดไปอะปล่อยวาง อย่ากลับมาคิด อย่าเอามาคิด อะไรที่ผิดพลาดไปแล้วก็คือมันผ่านไปแล้วก็ผ่านไปเนาะ พยายามทำสิ่งใหม่ให้ดีขึ้น หมดเวลาที่คุณจะไปคิดถึงเรื่องเก่าๆ อะไรที่ผ่านมาแล้วก็คือเป็นบทเรียน เป็นบททดสอบให้คุณแล้วกันเนาะ เป็นประสบการณ์ สิ่งที่จะเกิดขึ้น ต่อจากนี้ไปคือความสำเร็จ การได้รับการเซอร์ไพรส์จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณจะมีความสุขมากๆต่อจากนี้ ขอให้คุณโฟกัสกับตัวเอง โฟกัสความรู้สึก ให้มีความรู้สึกที่มันสดชื่น แจ่มใส แล้วมันก็จะดึงดูดสิ่งดีๆ กลับมาหาตัวคุณนะคะ ความสำเร็จความสมหวังก็จะเกิดขึ้นด้วยเหมือนกัน โฟกัสกับสิ่งที่ทำ สร้างสรรค์ผลงานออกมาตามอารมณ์ความรู้สึกก็คือ อารมณ์ดีความรู้สึกดี การงานก็ออกมาดี อืม พอการงานดี การเงินก็จะดีตามไปด้วย <laughs> ค่ะ มันก็จะเป็นลูกโซ่แบบนี้เนาะอืม สิ่งดีๆจะกำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะ งานของคุณจะเยอะขึ้นมากๆ ขอให้คุณดูแลตัวเองด้วย เป็นช่วงที่คุณอาจจะ บางคนบางท่านมีเกณฑ์ที่จะทำศัลยกรรม หรือไม่ก็ บำรุงร่างกาย บำรุงตัวเองมากขึ้นก็ได้ เป็นช่วงที่คุณจะมีความรู้สึกเบิกบานใจ รักตัวเองมากขึ้น แล้วก็รู้สึกภูมิใจตัวเองที่ทำให้ชีวิตของตัวเองมีความสำเร็จได้ อืม ค่ะ ก็ประมาณนี้ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องหมอหนิง หรือไม่ก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักให้กับหมอหนิง หรือไม่ก็ support หมอหนิงได้ในทุกๆช่องทาง ทางช่อง Super Thanks ก็ได้ แล้วเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ